ต่อให้กิ่งเล็กก็เหอะถ้าวันหนึ่งเป็นสักสี่ห้าร้อยครั้งก็เอาเรื่องแล้วครับ คือถ้าตัดกิ่งเล็กเราจะปรับองศาให้มันแคบๆหน่อยอะแค่นี้มันก็จะตัดไวขึ้น อย่างกิ่งเล็กๆพวกนี้มันก็ประหยัดเวลาประหยัดงานได้ อย่างกิ่งกระโดงใหญ่ๆพวกนี้เราก็จะอ้าให้มันนี่หน่อยอ้าสุด ให้งานที่ใหญ่ขึ้น แต่กิ่งพวกนี้เวลาตัดลงมาแล้วเราจะย่อยอีกทีหนึ่งใช่ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้แบบนี้มันกว่าจะย่อยมันช้า เราก็จะซอยไว้โคนต้น ที่น้องถามว่าวันหนึ่งใช้หมื่นถึงหมื่น ถ้าเป็นพันนะถึงอยู่แล้ววันหนึ่งเพราะมันก็เนี่ยสับอยู่ตลอด อยู่ในร่มมันทำงานได้ทั้งวัน ตัวนี้อันนึงไอเนี่ยปวดมือ เพราะเวลาใหญ่ๆมันต้องเข็นมาก ต่อให้กิ่งเล็กก็เหอะถ้าวันหนึ่งเป็นสักสี่ห้าร้อยครั้งก็เอาเรื่องแล้วครับ ก็ตรงนี้จะพองก่อน เพราะว่าที่นี่ปลูกฝรั่งเป็นพันต้นอ่ะมัน มันก็เลยจะใช้พวกนี้อยู่ประจำ